สวัสดีค่ะ แอดวานค่ะ ก็ episode นี้แอดวานมีข่าวคราวนะคะของซีรีส์เรื่องจูเหยียนค่ะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ไปเลยนะคะ ชื่อว่า Yu Gu Yao ค่ะ ก็ยืนยันนักแสดงแล้วนะคะ เป็นน้องเสี่ยวจ้านค่ะ กับน้องผู้หญิงนางเอกชื่อว่าเหรินหมินนะคะ น้องเหรินหมินเป็นดาราหน้าใหม่นะ ก็เรื่องนี้จะเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกค่ะ ก็น้องมีผลงานมาแล้วค่ะ จากเป็นองค์หญิงลูกสาวของเฮียหวังข่ายนะคะ แห่งวังเดียวดายอะค่ะ ฮ่องเต้เหรินจงนะคะ ก็น้องมาเล่นเรื่องนี้ได้เป็นนางเอกเต็มตัว ส่วนตัวเต็งนะคะ คนเก่าคู่เก่าก็มีหยางหยางกับเจิ้งสวงนะคะ แต่ว่าเจิ้งสวงไม่ได้แน่นอนตอนนี้แบ็คลิสต์ไปแล้วในประเทศจีนนะจ๊ะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งคือน้องเจ็ดของแอดเองค่ะ น้องเจ็ดเซเว่นทานนะคะเซเว่นฐาน แต่ว่าก็ไม่ได้ค่ะ ก็มาตก บทนี้นะคะ มาตกเป็นของน้องเหรินหมินนะคะ ก็ต้องมาคอยติดตามดูให้กำลังใจน้องใหม่ๆกันค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ยืนยันทุกอย่างอย่างเป็นทางการพร้อมทั้งเปิดกล้องเนี่ยวันที่ 29 มีนาคม 2021 ที่ผ่านมาเลยค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ บทละครก็ดัดแปลงมาจากนิยายแฟนตาซีเรื่องจูเหยียนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวก่อนมิลเลอร์ทวินซิตี้นะคะ ถ้าทุกท่านจำกันได้ก็คือมิลเลอร์ทวินซิตี้ถ่ายทำจบไปแล้วนะคะ ก็รอชมอย่างเดียวค่ะ ปีนี้ที่ได้หลีอี้เฟิงนะคะหลีอี้เฟิงเป็นพระเอกค่ะ แล้วก็มีน้องยูคีเฉินนะคะ แล้วก็น้องขวัญใจแอดอีกท่านหนึ่งก็คือเจิ้งเย่เฉิงนั่นเองค่ะ ก็รับบทเป็นฮ่องเต้เจินหลานนะคะ โอ้โห น่าดูมาก แต่ว่า แอดบอกไว้ก่อน ถ้าเป็นตามนิยายต้นฉบับหน่วงมากค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเรื่องอภินิหารนะคะ มีความอภินิหาร มีหลายเผ่าพันธุ์ มีเผ่าเงือก เผ่าน้ำแข็ง เผ่ามนุษย์ คือมีหลายเผ่าพันธุ์ค่ะ แล้วก็ความรักก็ซับซ้อนนะคะ ก็คือไม่สมหวังกันนั่นแหละนะคะ มีคู่เอกคู่เดียวที่สมหวัง แต่ว่าคู่เอกยังสร้างไม่ถึงนะคะ <laughs> คู่เอกคือนางเอกเขาจริงๆแล้วของซีรีส์ของนิยายซีรีส์เรื่องที่คุณ ฉางยู่เป็นผู้แต่งเนี่ยก็คือหน้าเฉิงค่ะ แต่ว่าก็คือ ยังนำมาสร้างเป็นซีรีส์ไม่ถึงตอนของหน้าเฉิงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องที่มาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็หน่วงแล้วก็ไม่สมหวังทั้งนั้นเลย แต่ด้วยความที่ชื่อเรื่องอ่ะเปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนไปจากชื่อนิยายเลย คือจากจูเหยียนเป็น Yu Gu Yao เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ รับรองว่าเปลี่ยนบทมาสุดๆนะคะ แต่พอแอดหันไปเห็นชื่อของผู้เขียนบทละครแล้วแอดก็หวั่นใจมากเลยค่ะ คุณ อูอิงอิงค่ะ คุณอูอิงอิงเนี่ยผลงานของเธอนะคะที่ผ่านมาก็อย่างเช่น Scarlet Heart 2 เน้นว่า 2 นะคะ Scarlet Heart 2 แล้วก็ Dear Designer ค่ะ ก็คือเริ่มต้นนะคะจะดูเริ่มต้นโอเค แต่พอกลางเรื่องนะคะจนกลางเรื่องเนี่ยจะหนืดค่ะ หนืดแล้วก็ยืดแบบหนังสติ๊กเลยนะคะ สไตล์ <laughs> แล้วก็ตอนจบก็คือจะห้วนๆค่ะ จะแบบอุ้ยเร็วอะไรก็เร็วไปหมดเลยนะคะสำหรับสไตล์การเขียนบทละครของคุณ อูอิงอิงค่ะ เดี๋ยวต้องมารอชมเรื่องนี้นะคะ ก็ได้ดาราดีๆเนาะได้น้องเสี่ยวจ้านมาเล่นก็อยากจะให้บทละครมาแบบว่าดีๆ เดินเรื่องดีๆด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่อง Yu Gu Yao นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวแอดต้องขอเล่าในส่วนของที่เป็นนิยายเรื่องจู่เหยียนนะคะ แต่ไอ้ที่เป็นซีรีส์นำมาดัดแปลงนี่แอดยังไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนช่วงไหน แต่ก็คือถ้าในตามนิยายแล้วนะคะ ก็คือนางเอก ในตอนเนี้ยนะคะ ก็คือเป็นองค์หญิงค่ะ เป็นองค์หญิงที่แบบรักความถูกต้องนะคะ รักความเป็นธรรม แล้วก็องค์หญิงเนี่ยเป็นองค์หญิงของเผ่า เป็นเผ่าพันธุ์ ฉือค่ะ เรียกว่าเผ่าพันธุ์ฉือนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากลุ่มหงเซอเต๋อนะคะ ส่วนชื่อขององค์หญิงก็ชื่อเดียวกับนิยายเลยค่ะ ก็ชื่อจู่เหยียน แล้วก็แอดบอกไปแล้วว่ารับบทนี้โดยน้องเหรินหมินนะคะ แล้วส่วนองค์ชายค่ะ เสี่ยวจ้านก็คือ ซืออิงค่ะ ซืออิงนะคะ องค์ชายผู้โดดเดี่ยวแห่งราชวงศ์คงซางค่ะ ก็เป็นเพราะโชคชะตานะคะ แล้วก็การผสมผสานกันหลายปัจจัยเนี่ย ก็ทำให้ ซืออิงพระเอกกับ นางเอกจู่เหยียนนะคะ กลายเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์กันค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์กันเป็นเวลาถึง3ปีนะคะ ก็อายุของซืออิงเนี่ยมากกว่าจู่เหยียนน่ะเพียงแค่9ปีเองค่ะ แต่มันเป็นความบังเอิญที่ทั้งคู่ได้มาเป็นศิษย์กับอาจารย์กันนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนความรักที่ต้องห้ามของสมัยโบราณเนาะ อาจารย์กับลูกศิษย์นะคะสำหรับในนิยาย ต่อมาค่ะ เมื่อใต้ล่านะคะ เกิดความโกลาหลจากความชั่วร้าย แล้วก็ความชั่วร้ายเนี่ยเกิดจากแผนร้ายของพวกเผ่าน้ำแข็งค่ะ ก็พยายามสร้างเรื่องราวขึ้นมาให้เผ่าอื่นๆขัดแย้งกันเองนะคะ ทีเนี้ยมันก็มีราชวงศ์เนี่ยแหละค่ะ คงซางนี่แหละที่เป็นศัตรูใหญ่ของพวกเผ่าน้ำแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเผ่าน้ำแข็งก็ต้องการจะทำลายล้างไอ้ราชวงศ์คงซางค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะพระเอกเนี่ยซืออิงเนี่ยก็คือเรื่องหลักๆเลยของพล็อตเรื่องในตอนจู่เหยียนเนี่ยก็คือซืออิงเนี่ยเข้าใจผิดนะคะคิดว่าจื่อหยวนเนี่ยเงือกหนุ่มที่โตมากับจื่อเหยียนเนี่ยคือฮ่องเต้แห่งท้องทะเลค่ะก็คือเข้าใจผิดนะคะซึ่งราชวงศ์คงซางกับ อาณาจักรแห่งท้องทะเลเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสืออิงก็เลยจะต้องไปสะกดนะคะสะกด จื่อหยวนไว้แล้วก็คือ ปิดผนึกอะค่ะปิดผนึกเหมือนปิดผนึกปีศาจเลยนะคะคือปิดผนึกไว้ด้วยตัวของพระเอกเองเลยก็ดังนั้นเนี่ยจื่อเหยียนนะคะนางเอกก็เลยต้องเอาสิ่งที่เรียกว่า เจดโบนนะคะเป็นกระดูกหยกนะคะแทงเข้าไปในร่างของพระเอกค่ะแทงเข้าไปในร่างของสืออิงนะคะนี้ต่อมาเนี่ย คือสืออิงตายเลยค่ะแทงก็คือเป็นการฆ่าตายเลยนะคะแต่ว่าค่ะจูเหยียนก็เสียใจมากนะคะแล้วก็เลยแบบ ทำตามคำทำนายของแม่มดค่ะก็คือต้องใช้เลือดนะคะเลือดสดๆของจูเหยียนเนี่ยในการที่จะแบบชุบชีวิตของพระเอกขึ้นมาอีกนะคะนางเอกก็เลยแบบเสียสละค่ะก็คือแบบ ปาดนะคะเอาเลือดสดๆของตัวเองเนี่ยไปทำพิธีแล้วก็เรียกให้ซืออิงกลับมาฟื้นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นพระเอกก็ฟื้นนะคะในนิยายแล้วพอพระเอกฟื้นขึ้นมาปุ๊บนะคะเขาก็ คือปรับความเข้าใจกับนางเอกค่ะแล้วเขาก็มอบกุญแจนะคะที่จะทำลายผนึกที่สะกดจือหยวนไว้ให้กับจือเหยียนเพื่อให้จือเหยียนเอาไปช่วยคลายมนต์สะกดให้กับจือหยวนนะคะเงือกเผ่าพันธุ์เงือกค่ะผู้นำเผ่าพันธุ์เงือก นี้ในที่สุดค่ะ ในที่สุดพอเรื่องดำเนินมาเรื่อยๆเนี่ยพระเอกก็เข้าใจนะคะก็คือเข้าใจแล้วว่าเนี่ยโชคชะตาของแต่ละคนน่ะจะถูกชักนำไปโดยหลายๆปัจจัยนะคะนี้สืออิงอ่ะแล้วก็ จือเหยียนเนี่ยก็เลยแก้ปัญหาเรื่องที่เข้าใจผิดกันได้แล้วก็ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะคะกับศัตรูตัวจริงค่ะศัตรูที่แท้จริงก็คือกลุ่มน้ำแข็งนะคะกลุ่มพวกเผ่าพันธุ์น้ำแข็งที่กลุ่มเผ่าพันธุ์น้ำแข็งเนี่ยมีแผนร้ายที่จะทำลายล้างราชวงศ์คงสาง ทีนี้ในนิยายนะคะจือหยวนมีอายุ300ปีนะคะเงือกอะค่ะแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็คืออายุ25ปี ทีนี้พอจือหยวนเนี่ยถ้าอยู่กับจือเหยียนนะคะจือหยวนก็จะเป็นคนสุภาพค่ะน่ารักแล้วก็เป็นอาหยวนเกอเกอนะคะของจือเหยียนแต่ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าแบบกลุ่มเงือกนะคะคือเผ่าพันธุ์เงือกด้วยกันเนี่ยจือหยวนก็จะเป็นแบบผู้นำที่กล้าหาญค่ะคือเป็นเหมือนฮ่องเต้เลยนะคะเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจของเผ่าพันธุ์เงือกค่ะนี้จือหยวนก็รักจือเหยียนนะคะดังเป็นคนในครอบครัวก็คือไม่ได้รักแบบ ไม่ได้รักแบบชู้สาวนะคะ เพราะว่าจื่อหยวนเขาก็มีเรื่องราวของเขาค่ะ ก็คือท่านผู้แต่งคนนี้นะคะ คุณชางยั่วเนี่ยคือเขาสร้าง คือเขาเขียนนิยายเป็นแบบซีรีส์ซีรีส์เลยค่ะ ที่มันต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็แต่ละตอนก็คือเป็นเรื่องของ คนละเผ่าพันธุ์นะคะ ซึ่งเขาก็มีคู่ของเขาเองนะคะ ก็ไว้รอชมกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นี่นักแสดงที่ยืนยันแล้วว่าจะแสดงในเรื่องนี้ก็มี เฮียหานตงของแอดค่ะ ก็ขวัญใจแอดมานานแล้วนะคะ เฮียหานตง แล้วก็มีหวังชูเหลินด้วยค่ะ น้องเขาก็น่ารักดีนะคะ ก็ไว้รอชมกันค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novels and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ